วิสัยทัศน์ มุ่งมั่นใส่ใจพัฒนาชนบทที่ยั่งยืน พร้อมให้บริการอย่างดีเยี่ยมและเป็นธรรม พันธกิจ เป็นศูนย์กลางที่ให้บริการทางการเงินครบวงจร ยกระดับการบริการและจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม พร้อมสนับสนุนกิจกรรมทางชุมชน ที่คำนึงถึงคุณค่าด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ธ.ก.ส.สาขาเชียงม่วน ตั้งอยู่เลขที่ 456 หมู่ 1 ตำบลบ้านมาง อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา 56160 มีการให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ โดยงานการเงินเริ่มเวลา 8:30 น.ถึง 15:30 น.โดยไม่หยุดพักกลางวัน สำหรับงานสินเชื่อจะให้บริการเวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.มีระบบการขนส่งสาธารณะที่เข้าถึงได้ง่ายและสะดวก อาทิ รถโดยสารประจำทาง รถเมล์เขียว เชียงม่วน กรุงเทพ และเชียงม่วน น่าน เชียงใหม่ มีป้ายสัญลักษณ์บอกตำแหน่งการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างสะดวกชัดเจน มีการออกแบบสถานที่ที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ มีสถานที่โล่งโปร่ง ไม่แออัด พร้อมระบบการให้บริการที่อำนวยความสะดวกทั้งเจ้าหน้าที่และประชาชน มีการจัดทำป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ พร้อมเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ แสดงให้ผู้รับบริการได้เห็นอย่างชัดเจน มีพื้นที่ว่างด้านข้างให้พนักงานได้เคลื่อนไหวร่างกายที่สบาย และจัดวางเอกสารให้สามารถหยิบจับได้ง่าย มีการติดแถบเตือนให้ระมัดระวังบริเวณจุดพื้นที่ต่างระดับ และป้ายเตือนระวังอันตรายจากไฟฟ้า มีการจัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ ไม่ทำให้เกิดอันตรายและไม่เป็นอุปสรรคต่อการให้บริการ มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไว้ให้บริการ อาทิ มุมกาแฟ น้ำดื่ม กระดาษชำระ แว่นสายตา ที่ชาร์จแบตเตอรี่ Wi-Fi เก้าอี้นั่งพักรอ มีห้องน้ำสะอาดและถูกสุขลักษณะโดยแยกชาย หญิง สำหรับห้องน้ำคนพิการจะมีราวช่วยจับและสัญญาณเสียงขอความช่วยเหลือกรณีฉุกเฉิน มีการจัดระบบคิวเพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรมทั้งงานการเงินและสินเชื่อ มีการอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับผู้รับบริการ อาทิ การคัดกรอง แนะนำ ช่วยเตรียมเอกสารเพื่อลดระยะเวลารอคอย มีจุดประเมินความพึงพอใจ โดยสาขาจัดทำ QR Code วางไว้บริเวณหน้าเคาน์เตอร์การเงิน และโต๊ะพนักงานสินเชื่อ กรณีลูกค้าไม่มีโทรศัพท์มือถือ พนักงานจะอำนวยความสะดวกในการให้ลูกค้าประเมิน มีการติดป้ายห้ามสูบบุหรี่ โดยธนาคารกำหนดให้เป็นเขตปลอดบุหรี่ 100% มีพื้นที่สีเขียว และมุมพักผ่อนภายนอกสำนักงาน มีการสำรวจความต้องการของลูกค้า โดยจัดทำแบบสอบถามที่ครอบคลุมประเด็นสำคัญ 6 ประเด็น และนำผลการสำรวจมาวิเคราะห์ร่วมกันในการประชุมประจำเดือน มีระบบการให้บริการลูกค้าแบบออนไลน์ มีการพัฒนาเพิ่มช่องทางการให้บริการ การให้คำปรึกษา รวมทั้งช่องทางการรับเรื่องร้องเรียนผ่านทางโทรศัพท์ มีแผนการบริการความต่อเนื่อง BCP โดยปี 2566 ฝึกซ้อมแผนระบบขัดข้อง มีสาขาสำรองได้แก่ ธ.ก.ส.สาขาปง มีการคิดค้นและแสวงหาวิธีการใหม่ๆ เพื่ออำนวยความสะดวกในการให้บริการ สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างมีคุณภาพ พัฒนาศูนย์ราชการสะดวกสู่ความเป็นเลิศ มีการเก็บข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับบริการในรูปแบบดิจิทัล ปรับปรุงบริการหลักให้มีขั้นตอนระยะเวลาที่ลดลง เพิ่มช่องทางการให้บริการที่นอกเหนือจากงานบริการหลัก และวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อปรับปรุงการให้บริการอย่างต่อเนื่อง การดำเนินการยกระดับศูนย์ราชการสะดวกตามแนวปฏิบัติที่ดี มีระบบตอบรับอัตโนมัติและระบบ call center ตลอด 24 ชั่วโมง สามารถเชื่อมโยงข้อมูลการให้บริการแบบ One Stop Service พัฒนาการให้บริการ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้เสีย และสร้างความเป็นมืออาชีพของพนักงาน รวมถึงพัฒนานวัตกรรม และนำเทคโนโลยีมาใช้ ทำให้สามารถใช้บริการได้ทุกที่ทุกเวลา ความโดดเด่นของธ.ก.ส.สาขาเชียงม่วน ปี 2566 ธ.ก.ส.สาขาเชียงม่วน ร่วมกับเครือข่ายส่วนงานราชการ ได้สนับสนุนการจำหน่ายฝรั่งกิมจูของกลุ่มเกษตรกรบ้านท่าฟ้าใต้ และสนับสนุนการจำหน่ายส้มโอของกลุ่มเกษตรกรบ้านทุ่งมอก อำเภอเชียงม่วน ผ่านช่องทางตลาดออนไลน์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการแข่งขัน และยกระดับสู่การเป็น SME Smart Farmer ผ่านร้านค้า Fresh from Farm ซึ่งมีกิจกรรม Kick Off ปล่อยขบวนผลผลิตกระจายโดยไปรษณีย์ไทยเป็นผู้ขนส่งไปสู่ผู้บริโภคทั่วประเทศ ทำให้การจำหน่ายฝรั่งกิมจูของกลุ่มเกษตรกรบ้านท่าฟ้าใต้ และส้มโอของกลุ่มเกษตรกรบ้านทุ่งมอก ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก